สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ครับพาทุกท่านมารู้จักกับ ช่างอีกท่านหนึ่งครับที่มีความสามารถในเรื่องราวของการดัดแปลงรถนะครับ แล้วก็ สามารถนำมอเตอร์ไซค์มา ทำเป็นเขาเรียกว่าเหมือนจะ ATV ก็ไม่เชิงครับคล้ายๆ ATV คล้ายๆโกคาร์ทก็ดูจาก ลักษณะของรถนะครับ ผมเรียกไม่ถูกว่าจะเป็นยังไง เป็น3ล้อก็ได้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปรู้จักกับช่างที่มีฝีไม้ลายมืออีกท่านหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำชื่อหน่อยครับ
ครับผมเรียกสั้นๆเลยครับช่างขวัญครับ
ช่างขวัญเนาะ
<laughs> ครับ
ช่างขวัญนี้ตอนนี้เขาเรียกอะไร อยู่พิกัดไหนครับ ของประเทศไทยบ้างครับ อยาก
อยู่บ้านก้านเหลืองครับตำบลบักเขียบครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
บ้านกันเลย โอ้คนศรีสะเกษเฮาครับผมเดี๋ยวพูดไทยบ้างอีสานบ้างครับเพราะบางท่านฟังอีสานไม่ออก
ครับ
<laughs> คอมเมนต์มาเยอะฮะบอกเล่าก็ได้เพราะว่า เห็นใจคนที่ฟังอีสานไม่ออกช่างขวัญนะครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนาะ
ตอนนี้
ช่าง
35ครับ
35โอ้โหยังเป็นวัยรุ่นอยู่นั่นเองครับ35 ปีเท่านั้นเองครับ แต่ดูฝีไม้ลายมือฮะ ช่างขวัญนี่เดิมทำงานที่ไหนครับ
อยู่ทำงานโรงงานครับ
ทำงานที่โรงงานใน
ครับ
เมืองใหญ่เนาะ
ครับผมในเมืองใหญ่ครับ
ครับ แสดงว่าออกมาไม่นานใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะนี่
เพิ่งลาออกมาได้เดือน
โอ้ลาออกเลยใช่ไหมฮะ
ครับลาออกมาได้เดือนกว่าๆเองครับ <laughs> อ๋ออยากกลับมาอยู่บ้านครับอยากกลับมาอยู่บ้าน
ทำไมครับทำไมต้องลาออกฮะ อยากกลับอยู่บ้านแล้ว
กลับมาอยู่บ้านกับลูกกับเมียนะครับ
โอเคครับก็รู้พื้นฐานของช่างขวัญ นะครับ เป็นหนุ่มโรงงานนั่นแหละครับ ครับแต่ว่าออกมาจากเมืองใหญ่ก็มานี่แหละฮะ หลายท่านเห็นแล้วก็ติดตามตั้งแต่คันนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านครับไปดูว่าช่างขวัญทำอะไรไว้บ้างนะครับ สนใจ เดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ครับ เดี๋ยว อยากให้ช่างขวัญพาไปดูก่อนว่าทำอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ผิดคันนี้ก็คือมอเตอร์ไซค์ Kawasaki GTO แม่นบ่ครับ
<laughs> แม่ครับแม่
ครับ มาสั่งขวัญมาอธิบายเบิ้ง มันมายังไงอะไรยังไงครับ มียอดสั่งไหมฮะนี่คนสั่งหรือว่าทำเอง
อันนี้สั่งครับนี่ตาเจ้าของรถนี่
อ๋อสวัสดีครับ อันนี้สั่งมาจะของบอกครับ
ครับผมตาเจ้าของรถครับนี่
เจ้าของมาเฝ้าเองเลยใกล้จะเสร็จแล้ว
<laughs> แวะมาชมครับแวะมาชมเกือบจะเสร็จแล้วครับ
แสดงว่าลูกค้าที่ต้องการต้องหามอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมช่าง
ใช่ใช่ครับต้องหามอไซค์มาให้ผมด้วย
จะเป็นรุ่นไหนก็ได้เนาะ
รุ่นไหนก็ได้ครับ
แปลกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรุ่นที่ไม่คิดว่าจะเป็น3ล้อได้เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้กี่ซีซีเนาะเจ้าของครับจักซีซีครับนี่
125ครับ
125ยังวิ่งได้อยู่ใช่ไหมครับ
เต็มร้อย
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
20 กว่าปีครับ
สื่อมาขั้นนี้แล้วครับคือว่าสื่อจากต่อมือเขาอีก
ซื้อมือหนึ่งเลย
มือหนึ่งเลย
แรงทรงหมายสารมา
โอ
20 กว่าปีแล้ว
้ขอโทษครับ พี่ชื่ออะไรเนาะครับ
มนัสทองเพชรครับ
มานัททองเพชร
ครับผม
แสดงว่าผูกพันกับ GTO คันนี้ ป้ายแดงเลยใช่ไหมครับ
นู่นอีกคันหนึ่งครับที่ขี่มาเมื่อกี้
โอ้ยังมีคันหนึ่ง
ขี่มาเมื่อกี้
โอ้ FC GTO ของแท้นู้นคันนู้นยังวิ่งได้อยู่นะครับคาวาซากิ
คันนี้ก็วิ่งได้ครับนี่วิ่งได้แต่ว่า
ยังมีเล่มอยู่ใช่ไหมครับ
ทะเบียนไม่ได้ต่อปีที่แล้ว
เพิ่งไม่ได้ต่อแต่มีเล่มอยู่แล้ว
ครับผมก็เลย มาเปลี่ยนเป็นสามล้อเลย
โอ้โห นี่ฮะลูกค้ากับเจ้าของมาพร้อมกันเลยครับวันนี้ เดี๋ยวดูโดยคร่าวๆก่อนนะครับว่าทำอะไรไว้บ้างกับ GTO คันนี้ครับ
ใส่เพลา
ใส่เพลา ล้อหลังนะนี่มัน
ครับผม
ช่วงบรรทุกครับมีแหนบด้วยเอ้าไม่ธรรมดาครับ หลักการเหมือนกับรถยนต์ทุกประการครับ เพียงแค่เปลี่ยนจาก เขาเรียกเพลา
มีเกียร์เดินหน้าถอยหลัง
เป็นเพลาเนาะเพลาขับ
ใช่ครับ
มาเลยช่าง
ฉายเกียร์ให้ดูหน่อย
นี่
แนะนำหน่อยว่าเดินหน้าถอยหลัง
ครับผม
ไม่ใช่ไม่เขาเรียก ไม่ได้ใช้โซ่ครับ เป็นเพลาแบบนี้เลย อันนี้ก็คือ
เกียร์ฝากครับเกียร์ฝากเดินหน้าถอยหลังครับ
เกียร์ฝาก เกียร์ฝากไว้สำหรับเดินหน้าหรือถอยหลังแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ส่วนถ้าจะถอยหลังก็จะมีเกียร์ให้ของมอไซค์อยู่แล้วเนาะ
เกียร์มอเตอร์ไซค์ก็เข้าปกติของเรา
เข้าปกติอ๋อถ้าไปเดินหน้าก็1 2 3 4 5 ปกติโอ้ง่ายมากเลยทีนี้
ครับ
โอ้โห ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเหลืออะไรอีกช่าง
ก็ยังเก็บรายละเอียดไม่เสร็จครับทำทางขึ้นเพราะว่าคนแก่ก็จะขึ้นยากหน่อยก็ทำทางขึ้นให้แกดีๆหน่อย
เสียไปคนบอกข่าววะนี่
คนยายงัวครับ เลี้ยงงัวหลายตัว
เลี้ยงงัว
คนยาครับ
โอ้บรรทุก
คนยาคนเข่าคนน้ำเลยเบิดครับนี่
กระบะบรรทุกนี้ไม่ใช่เล็กครับ เกือบ2 2เกือบเท่าไหร่นี่
150 คูณ 120ครับ
โอ้150 คูณ 120 เซนติเมตรครับ
สูง45เซนครับ
สูง45 เซน แหม่
หรือตามสเปคลูกค้าที่อยากได้ก็ได้
อยากได้แบบนี้เลยเนาะ
นี่
ครับ
มันคล้ายๆกับเทรลเลอร์รถไถเลยนะครับนี่
<laughs> นี่ standard ครับ
เห็นเขาวางขายในตลาดว่ามัน5-6 หมื่นก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ของเจ้าของเนี่ย มาดัดแปลงเอา
โทษครับคันนี้จบอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คันนี้นะครับราคาปกติ28,500 บาทครับ
28,000 พร้อมขับเลยเนาะ
ใช่ครับ
28,500 รวมสีรวมเก็บสีอะไรทุกอย่าง
ครับพร้อมขับเรียบร้อยครับ
พร้อมขับ
แต่ไม่รวมมอไซค์ครับ <laughs> ใช่ครับมอ
ไม่รวมมอไซค์ลูกค้าต้องหามา FC GTO เพิ่นหามาเอง
<laughs>
<laughs> ครับในนี้ก็ มีอะไรครับมีไฟเลี้ยวไฟหน้า
อ่า
ส่วนช่วงหลังก็มีไฟเหมือนกันครับ
มีครับแต่ยังไม่ได้ใส่ครับ
มีแต่ยังไม่ใส่ครับยังไม่ใส่เมื่อกี้บอกว่า นี่ฮะเพราะยังไม่เห็นนี่ครับ
ต้นแบบอยู่คันนู้น
เนี่ย อันนี้ใส่แน่นอน
ต้นแบบ คันนู้นครับ
นี่ครับ
นี่ครับไฟ
อ๋อไฟกลมแบบนี้เลย
ไฟกลมครับนี่
ครับผม
เขาไปหลบอยู่ตรงนี้พอดีครับ
สวยเลยครับ
<laughs>
สวยครับถ้าทำสีจบนี่เขาว่าอะไรเมื่อกี้เจ้าของบอกอยากได้สีเม็ดมะขามเหรอครับ
ครับผมเพราะสีเป็นสีเดิมของรถ
อ๋อ GTO สีเม็ดมะขาม
สีเปลือกมังคุดสีเปลือกมังคุดครับโทษที
บ่มันนึกเม็ดมะขามอ๋อเปลือกมังคุด
มังคุดกับมะขาม
สีนี้เลย
<laughs> ครับ
ก็คล้ายกัน
คล้ายๆกัน แหมคนชอบ GTO นี่ได้300ไปใช้แล้วครับ ยางก็สวยในยางตัวนี้ขอบเท่าไหร่ครับนี่
15ครับ
ขอบ15นะครับขอบ15แบบนี้เลย นี่ฮะหลักการเดียวกันกับปิกอัพเลยครับ ครับผม มีแหนบเสริมแหนบ ให้ แล้วก็เพลาขับ นะครับดัดแปลงจากรถรุ่นจะ30 ปีแล้วมั้งครับ
ครับ
รุ่นนี้ฮะ GTO Kawasaki นี่ฮะ ตามที่เห็นเลย
เงินสด35,000
ช่วงนั้นใช่ไหมครับ
ครับผม
ซื้อเงินสดมาเลย
ซื้อเงินผ่อนเป็น
อ๋อ
รายปี
ถ้าตอนนั้นก็อยู่ที่ 35,000 บาท
ครับเงินสด
หายากแล้วครับถือว่าหายากแล้ว นะครับ GTO
ใช้ได้แต่ว่าอะไรหายาก
ใช้ได้อย่าพังเนาะ
ครับ มันก็ใช้อะไรกับไอ้อะไรถังน้ำมันใหญ่ๆอ่ะที่ตำรวจเขาขี่อ่ะอีกรุ่นหนึ่ง
ครับผม
ไทเกอร์
เออ อีกรุ่นหนึ่งอ่ะใช้ได้ด้วยกัน
ครับผม นี่ฮะพามาดูรุ่นนี้ก่อนครับเดี๋ยวพาไปดูรุ่นต่อไปครับช่างขวัญ นี่ ครับรู้ราคาแล้วครับ รู้โครงสร้างอะไรยังไงที่มาที่ไปของรถคันนี้นะฮะเขาเรียกว่า3ล้อนะครับ